โอ้ย อยู่หม่องนี้เอง คือหลายแท้ <laughs> ย่างผ่านอยู่ซุมื้อ โอ้ย หญ้าดอกขาว หญ้าดอกขาว สวัสดีครับ ผมปลากระดี่คนทามนะครับ มื้อนี้กะคือเก่านะครับ มาเอาควายลงน้ำ ลงขี้ตม <laughs> ลงขี้ตมนะครับ กะมีหมู่ทางเฟซนะครับ ทางไลน์ บางคนถามมาว่า ตามหาดอกหญ้าขาวบ้านเฮาเบิ่งนะ มันมีบ่ ว่าซั่น ผมกะคลับคล้ายคลับคลาว่าเคยเห็นอยู่บริเวณนี้นะครับ เพราะว่ามาเทื่อใดก็สิมานั่งซอมเบิ่งว่าไทบ้านเฮานี่ มีสมุนไพรอิหยังดีๆ แน่นะครับ มื้อนี้เดี๋ยวสิพามาเบิ่งว่ามันสิมีดอกหญ้าขาว เขาเอิ้นหญ้าดอกขาวเนาะ หญ้าดอกขาวครับผม ครับ กะตอนนี้นะครับ มาที่บริเวณนี้นะครับ กะบ่ทันเห็นนะครับ ว่ามันมีบ่ อยู่ข้างล่างนี่บ่มีครับ เห็นแต่ควายสองโต <laughs> กำลังเล่นขี้ตมอยู่นะฮะ เดี๋ยว อ๋อ ตัวนี้วัชพืช วัชพืชที่อยู่ในป่าเขา อ๋อ อุ้ย นี่คือหญ้าดอกขาวนะครับ ตอนแรกๆ มันออกเป็นสีม่วงๆ นี่นะครับ โอ้ แถวนี้มีว่ะ แถวนี้มีนะครับ นี่ แต่ต้นน้อยครับ นี่ มีครับ มีนะครับ นี่ ตอนที่เขาว่ามันออกขาวนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ นี่ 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 นี่นะครับ สำหรับดอกหญ้า หญ้าดอกขาวนะครับ สรรพคุณเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเลิกบุหรี่แล้วก็ลดน้ำหนักนะครับ เฮ็ดเป็นชานะครับ นี่ เอาไปทั้งต้นเลยนะฮะ ไปล้างออกแล้วก็เอาไปตาก ตากแห้งๆ นะครับ สับเป็นชิ้นเล็กๆ น้อยๆ แล้วก็ตากแห้งนะครับ นี่ เพราะว่าทางแพทย์นะครับ ก็การันตีแล้วว่าซ่อยให้เฮาเลิกบุหรี่ได้นะครับ นี่พอ นี่นะครับ สังเกตนะครับ ผู้ที่บ่เคยเห็นเนาะ นี่เป็นช่อดอกขึ้นมาจั่งซี้ครับ หมู่เฮาสิมักว่าเป็นวัชพืช ตอนดอกสีม่วงๆ นะครับ ตอนแรกๆ อ่อนๆ นะครับ พอแก่ๆ มาก็สิออกเป็นสีขาวนะ นี่ออกเป็นสีขาวแก่ๆ นะครับ แล้วสุดท้ายก็ ตอนก่อนสิหล่นมันสิบานออกจังซี่นะครับ นี่ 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 เห็นบ่ นี่ นี่ เห็นบ่ครับ นี่คือก่อนสิหล่นนะครับ มันจะออกสีขาว แล้วมันก็ปลิว บางพื้นที่เขาเอิ้นว่าหยังเนาะ ไอ้ดอกลอยคือหยังนี่แหละครับ ผมจำชื่อบ่ได้เนาะ นี่ ทางบ้านเฮาก็ยังมีนะครับ มีหลายอยู่ มีหลายอยู่ สังเกตเห็น นี่ ต้นนี้งามนะครับ ต้นนี้งาม ต้นนี้งาม มีแต่ต้นน้อยครับ ถือว่ายังหลายอยู่นะครับ มีอยู่นะครับ เดี๋ยวผมต้องเอาไปเฮ็ดเป็นชา นี่ ยังมีอยู่ครับ นี่ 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 ต้นนี้สิออกเป็นขาวๆ สมชื่อแล้ว นี่นะครับ ต้องเก็บภาพไว้นำ บ่ได้สังเกตด้นแล้วว่าบ้านเฮามันก็มีเนาะ นี่ มีหลายอยู่นะครับ มีหลายอยู่ นี่ ถือว่ามีหลายอยู่ แต่ต้นน้อยครับ ต้นบ่ใหญ่คือในผา โอ้ ตัวนี้เป็นปุ่มเลยครับ เป็นปุ่มเลย นี่ เป็นปุ่มเลย นี่ นี่ โอ้ ตัวนี้ออกดอกขาวครับ ออกขาวจนหล่นครับ ตัวนี้หล่น ตัวนี้หล่นแล้ว เดี๋ยวมื้อนี้ต้องเก็บละ ขอเก็บไปเฮ็ดชานะครับ ไปต้ม เพราะว่าบางคนก็เอาไปในเรื่องของเฮ็ดเป็นชาไว้ถ้าลดกับเนี่ยก็ไอ้บุหรี่ บางคนก็เอาไปลดน้ำหนักนะครับ เพราะว่ามันสิซ่อยให้เบื่ออาหาร ในเรื่องผลข้างเคียงก็สิเป็นปากฝาดๆ แน่นะครับ นี่ โอ้ แปลกว่ะ ถ้าบ่สังเกตดีๆ ก็บ่เห็นนะครับ นี่ มื้อนี้เอาไปน้อยๆ พอ บ่เอาไปหลาย นี่คือดอกหญ้าขาว นี่ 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 ถ้าสังเกตเห็นดีๆ นะครับ นี่ มันก็จะออกสีขาวจังซี่ครับ เห็นบ่ นี่ ปี๊บ โอ้ นี่ต้นใหญ่ครับ ต้นใหญ่ ต้นใหญ่ งาม นี่ ดอกหญ้าขาว หญ้าดอกขาวนะครับ ภาษาหญ้าเขาเอิ้นคน หญ้าดอกขาวนะครับ นี่ ต้องสังเกตให้ดีนะครับ เพราะว่า หญ้าดอกขาว โอ้ มันมีดอกสีขาวหลายชนิดนะครับ นี่ตัวนี้หล่นแล้ว โอ้ ตัวนี้กำลังงามเลย เพราะว่าตัวนี้ก็ขาวคือกัน แต่บ่แม่นนะครับ นี่มันต้องต้นนี้นะครับ นี่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงสิฝากไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวเอาหญ้าดอกขาวไปตากแห้งให้เป็นชาดื่มก่อน ครับ อย่าลืมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับนะ กับลาช่องปลากระดี่คนทามครับ สวัสดีครับ